เทคนิคในการ Manifest ให้สำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาเพียงหนึ่งนาทีของดอกเตอร์โจดิสเพนซาแบ่งออกเป็นสามขั้นตอนง่ายๆ สิบห้า วินาทีแรกให้คุณหายใจอย่างมีสติ หลับตาหายใจเข้าลึกๆ และในระหว่างที่คุณหลับตาให้คุณนึกเห็นภาพแสงสีทองฉายเข้ามาทางกระหม่อมของคุณ ทั่วทั้งร่างกาย เติมเต็มเซลล์ให้มีความกระปรี้กระเปร่าแล้วมีความสดชื่น แล้วในระหว่างที่คุณหายใจออกเพื่อปลดปล่อยสิ่งที่มันฉุดรั้งความรู้สึกของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกกลัวกังวลสงสัยไม่มั่นใจ การปลดปล่อยลมหายใจแบบนี้มันจะไปกระตุ้นระบบประสาทที่เรียกว่าพาราซิมพาเทติก ซึ่งมันเป็นการฟื้นฟูการพักผ่อนสมองของคุณจากคลื่นเบต้าให้เป็นคลื่นอัลฟาซึ่งเป็นคลื่นพลังงานที่สามารถเหมาะกับการ Manifest มากที่สุด สามสิบ วินาทีต่อมา เป็นช่วงเวลาของควอนตัม ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ช่วงเวลาที่คุณให้คุณรู้สึกถึงสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างลึกซึ้ง ราวกับว่าสิ่งนั้นมันได้เกิดขึ้นกับคุณจริงๆแล้ว หากคุณต้องการสุขภาพที่ดี ให้คุณคิดถึงสุขภาพของคุณที่มีพลังที่เปี่ยมล้น มีชีวิตชีวา หากคุณต้องการมีความมั่งคั่งทางการเงิน ให้คุณรู้สึกถึงการอิสระทางการเงิน การที่คุณได้ช่วยเหลือผู้คน กุญแจสำคัญในการทำขั้นตอนนี้ก็คือ ความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของคุณคือเชื้อเพลิงที่มันจะขับเคลื่อนการ Manifest ของคุณให้ถึงเป้าหมาย คุณจงรู้สึกอย่างสุดหัวใจ ราวกับว่าสิ่งนั้นมันได้เกิดขึ้นกับคุณเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณให้ร่างกายของคุณรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนและความสุขความตื่นเต้นที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งนั้นที่คุณรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว สิบห้า วินาทีสุดท้าย คือการปล่อยวางแล้วขอบคุณจักรวาลสำหรับทุกสิ่งที่คุณได้รับเรียบร้อยแล้ว คุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนานั้น ให้คุณปล่อยวางความรู้สึกกังวลสงสัยต่างๆ เพราะทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบเสมอในสิ่งที่คุณต้องการในวันและเวลาที่เหมาะสม หมายเหตุ คุณต้องทำสิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน จนมันเป็นเนื้อเดียวกัน จนคุณคุ้นชินเคยชินกับสิ่งนั้น แล้วให้คุณเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งมากที่สุด ในการทำที่เหมาะสม หลังจากที่เวลาคุณตื่นนอนตอนเช้า ให้คุณหาที่สงบสงบ เพราะช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่ในคลื่นธีต้า เป็นคลื่นสมองที่คุณสามารถเปิดรับข้อมูลใหม่ๆได้อย่างง่ายดาย ไร้การต่อต้าน ก่อนที่คุณจะไปหยิบโทรศัพท์มือถือ ก่อนที่คุณจะไปใช้ชีวิตที่มันวุ่นวายในแต่ละวัน ให้เวลาตัวเองเพียงวันละแค่หนึ่งนาทีเพื่อความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนา ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ และที่หลายๆคนมองข้ามนั่นก็คือการรักษาสภาวะจิตใจให้มีความสุขในตลอดทั้งวัน และให้คุณลองสังเกตสิ่งที่มันเกิดขึ้น แม้สิ่งนั้นมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ไอเดียใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ให้คุณลงมือทำในทันที หลังจากที่คุณนั่งสมาธิเพียงหนึ่งนาทีต่อวัน คุณจะมองเห็นเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้คุณ แล้วกำลังบอกว่าคุณกำลังมาถูกทางแล้วนะ คุณอย่าเพิ่งท้อ ถ้าผลลัพธ์นั้นมันยังไม่เกิดขึ้นกับคุณในทันที แต่คุณจงจำไว้ว่า คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนความคิดของคุณ แต่คุณกำลังเปลี่ยนสนามพลังงานของคุณ สร้างรูปแบบใหม่ในสนามควอนตัมของคุณนั่นเอง สิ่งเหล่านี้มันต้องใช้เวลา แต่คุณจงเชื่อมั่นในกระบวนการเหล่านี้ ในการที่คุณทำทุกวัน ฝึกฝนทุกวัน คุณกำลังสร้างแรงผลักดัน สร้างคลื่นพลังงานที่มันทรงพลังที่สุดในสนามพลังงานแห่งความเป็นไปได้ที่มันไม่มีที่สิ้นสุด คุณจำไว้เสมอว่าถ้าคุณฝึกฝนทุกวันทุกวันอย่างต่อเนื่อง จนเป็นความคุ้นชิน ความเคยชินในชีวิตของคุณ สิ่งที่มันจะปรากฏขึ้นกับคุณ ที่คนอื่นเรียกว่าโชคดี ที่คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนโชคดีจังเลย หรือเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่เป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นเอง แค่วันละหนึ่งนาทีง่ายๆ แต่คุณต้องทำในทุกๆวัน ลองทำกันแล้วมีผลเปลี่ยนแปลงยังไง เขียนมาบอกกันด้วย เป็นกำลังใจและให้ทุกคนมีความรู้สึกที่ดี มีชีวิตชีวา เจอแต่สิ่งที่ดีในทุกๆวัน ครูนุช สวัสดีค่ะ